สวัสดีครับนักเรียนและผู้ที่สนใจทุกท่านนะครับ พบกันอีกเช่นเคย แห่งความเป็นไทยฝึกอ่านจากสุดยอดตำราไทย หลังจากที่ท่านได้ดูวิดีโอชุดนี้จบไปแล้ว ท่านก็จะทราบถึงการอ่านออกเสียงสระเอในบทที่สิบของประถมหนึ่งมานีมานะ เชิญติดตามรับชมรับฟังกันได้เลยครับ สวัสดีครับนักเรียนวันนี้ก็เราก็มาเริ่มบทที่สิบเหมือนอีกเช่นเคยนะครับ เราก็จะฝึกในแบบฝึกก่อนนะครับ แล้วเราค่อยกลับมาอ่านนิทานนะครับ จะทำให้เราคล่องอ่านได้คล่องมากขึ้นนะครับทำให้เราเกิดความเข้าใจมากขึ้น เพราะว่าเราได้ฝึกฝนจากคำง่ายๆมาก่อนนะครับ เริ่มได้เลยนะครับ ในแบบฝึกนี้นะครับ ให้อ่านว่ากอเกาะ อันนี้มันเป็นสระเอนะครับ เราก็เลยอ่านพยัญชนะก่อน หรือตัวอักษรก่อนนะครับ ความหมายของคำว่าพยัญชนะ คือความหมายเดียวกับคำว่าตัวอักษรนะครับ แล้วก็ตามด้วยสระ ซึ่งเราเรียกสระนี้ว่าสระเอนะครับ ซึ่งประกอบด้วยตัว A ตัวสระอา แล้วก็ตัวสระอะ เราเรียกว่าสระเอนะครับ เรามาเริ่มกันได้เลยนะครับ กอเกาะ จอเจาะ ดอเดาะ บอเบาะ ทอเทาะ สอเสาะ หอ เหาะ งอเงาะ ยอเยาะ พอเพาะ ลอเลาะ มอเมาะ คอเคาะ เราก็จบการอ่านนะครับ ในแบบว่าหนึ่งคำนะครับ ในต่อมานะครับ มันจะเป็นการอ่านคำเล็กๆสองคำรวมกันเป็นหนึ่งคำใหญ่นะครับ เราก็อ่านทีละคำนะครับ เราสังเกต เอ๊ะ รู้ได้ยังไงว่ามันแบ่งคำ เราก็สังเกตนะครับ มีตัวอักษรหนึ่งตัว แล้วก็มีสระนะครับ อันนั้นก็คือหนึ่งคำ แล้วถัดมาก็มีตัวอักษรอีกหนึ่งตัว แล้วก็มีสระ ก็เป็นคำที่สองนะครับ เราก็อ่านตัวอักษร อ่านสระ อ่านตัวอักษร อ่านสระ อย่างนี้นะครับ เราอ่านตัวอักษร อ่านสระ แล้วก็รวมเสียง เราอ่านตัวอักษร อ่านสระ แล้วก็รวมเสียง เสร็จแล้วก็รวมเสียงทั้งคำเลยนะครับ เรามาดูแล้วก็อ่านตามกันได้เลยครับ นักเรียนทุกคน ทอ อี ที รอเอาเรา รวมเสียงนะครับ ทีเรา ตัวแรก กอเอาเกา คำที่สอง หออัวหัว เกาหัว ตัวแรกคำแรก ตออัวตัว ดออำดำคำที่สองนะครับรวมเสียงรวมคำกลายเป็นตัวดำ คำที่หนึ่งจออำจำ คำที่สองพออเพาะ รวมเป็นรวมเสียงเป็นจำเพาะ นะครับ คำที่หนึ่งลออเลาะคำที่สองปอไอไป รวมเสียงเลาะไป นอไอใน กออเกาะ ในเกาะ ทออะทะ ลออเลาะ ทะเลาะสออสอหออาหาสอหา ขออาขาดออดอ ขาดอ จออเจาะดออูดูเจาะดู ลออะละมออเมาะ ละเมาะ หออัวหัว จออเจาะ หัวเจาะ คออเคาะดออูดูเคาะดู ทออูถู บออเบาะ ถูเบาะ กออะกะ ทออ เทาะ กะเทาะ ปออีปี ทออเถาะ ปีเถาะ กออเกาะ ขออาขา เกาะขา พออาพา หออเหาะ พาเหาะ งออเงาะ ดออีดี เงาะดี มออีมี มออเมาะ มีเมาะ พอ อ เพาะ ชออำชำ เพาะชำ ทออำทำบออเบาะ ทำเบาะ บอไอใบงออเงาะ ใบเงาะ หออัวหัว รออเราะ หัวเราะ <laughs> จบไปแล้วนะครับในแบบฝึกนะครับ ถัดมานะครับเราก็มาอ่านเนื้อเรื่องกันนะครับ อันนี้เป็นเนื้อเรื่องนะครับ เราก็อ่านทั้งบรรทัดนะครับ อันนี้ก็อ่านอันนี้ก็คือประโยคนึงรู้ได้ไงว่าประโยคนึงครับมันจะมีช่องว่างตรงนี้เยอะๆนะครับมีช่องว่างตรงนี้นะครับเราก็จะหยุดตรงนี้นะครับ โอเคนะครับเราก็มาเริ่มอ่านได้ชออูชูจอไอใจชูใจกอเอาเกา คออคอ สออีสีทอเอาเทา บอเอาเบา บอเอาเบา ชูใจ เกาคอ สีเทา เบาเบา สออีสีทอเอาเทา สีเทา ชออูชู คออคอพออพอจอไอใจ สีเทา ชูคอ พอใจ มออา มานออีนี มานีหออัวหัว รออเราะ มานีหัวเราะ ตอโอโต มออามา หออาหา มออามา นออีนี โตมาหา มานี มออามา นออีนี มานี กอเอาเกา หออัว หัว ตอโอโต มานี เกาหัวโต ตอโอโต ชออูชู คออคอ ดออีดี จอไอใจ ดีใจ โตชูคอดีใจ ชออูชู จอไอใจ ชูใจ หออัวหัว รออเราะ ชูใจ หัวเราะ มออามา นออีนี มานี พออพอ จอไอใจ มานี พอใจ สวัสดีครับนักเรียนทุกคนพบกันใหม่ได้ในวิดีโอชุดถัดไปนะครับ สวัสดีครับ